สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ห้า การค้าขายที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่ควรค้าขาย หนึ่ง ก็คือการขายอาวุธนะคะ การขายอาวุธนะคะ เพื่อที่จะเอาไปนะคะ เข่นฆ่ามนุษย์สัตว์นะคะ อันนี้คือไม่ควรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพนี้นะคะ พระพุทธเจ้าห้ามไว้นะ ก็คือข้อที่หนึ่ง การค้าขายอาวุธเพื่อที่จะเอาไปฆ่าคนนะคะ สอง การค้าขายมนุษย์นะคะ การค้าขายมนุษย์ จะทำให้คนถูกกักขังนะคะ ขาดอิสรภาพนะคะ ก็คืออันเนี้ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสห้ามไว้นะคะ ข้อสามนะ ค้าขายสัตว์เพื่อเอาไปฆ่านะคะ อันนี้ก็ไม่ได้นะ ข้อสี่ ค้าขายของมึนเมานะคะ ก็คือผลิตของมึนเมาแล้วก็ขายนะ อันนี้คือไม่ได้นะคะ เพราะว่าของมึนเมานะ หรือว่าสุรานี่นะคะ จะเป็นต้นกำเนิดนะคะ หรือเป็นบ่อเกิดของความประมาทที่จะทำให้ผิดศีลนะคะ ในข้ออื่นๆนะข้อที่ห้านะคะ ห้ามค้าขายยาพิษนะคะ ที่มีผลทำให้คนหรือสัตว์นะคะ ต้องได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะ ห้าอย่างนี้นะ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่ควรค้าขายนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ